ดังนั้นวันนี้
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาชมการแสดงแสงสีที่
ที่เรานั่ง ทุกที่ที่เรายืน
วังจันทร์นะครับ เป็นความโชคดีของทางช่องนะครับ
ทุกที่ ท่านทราบไหมว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านเสียสละขนาด เราทราบนะครับว่าตลอดพระชนชีพ พระองค์ท่านอยู่บนหลังช้างหลังม้า และ ทุกท่านเห็นไหมครับเมื่อกี้เขาซ้อมดาบซ้อมคิวกัน ท่านคิดว่าเขาถืออะไรครับน้องออสว่าเขาถืออะไร
ถ้าเป็นคนทั่วไปผมเห็นว่าเป็นอาวุธไหมครับเป็นมีดเป็นหอกเป็นดาบเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ถ้าเรามองแค่นั้น
ครับ
เขาถือ ดาบถือหอกถือมีด
ใช่ครับ
ถือพระ แต่จริงๆแล้วเขาถือความตาย
เขาถือความตาย
ผมถามทุกท่านว่า ถ้าท่านจะรักษาแผ่นดินนี้แล้วถือความตาย กับคนที่มาแย่งแผ่นดิน แล้วมาเอาแผ่นดินแล้วมาลุกลานแผ่นดิน ท่านถือความตายว่าถ้าเข้ามาคือ
ตาย
ทุกท่านพร้อมไหม
อ่า
ทุกท่านจะพร้อมเสียสละไหม เมื่อกี้นะครับกับน้อง นักดาบเขาซ้อมคิว
ครับ
ท่านทราบไหมครับว่าเขาซ้อมคิวแค่นี้ไม่กี่นาทีเหนื่อยมาก
ใช่
แต่ในสนามรบ ไม่มีเวลาเบรกเวลาพัก
ใช่
แล้วแค่หม้อข้าวเดือดน้องออสว่ากี่นาที
โอ้จริงๆแล้วเหมือนจะก็พอสมควรแต่เหมือนจะไม่นานเท่าไหร่
เหมือนไม่นานเท่าไหร่แค่หม้อข้าวเดือด
ใช่ครับ อ่า
ยี่อาชีพสมัยนี้เปิดปุ๊บติดปั๊บ
ใช่
สัก10 นาที
ใช่ครับ
ลองถือดาบ10 นาที
อ๋อ
แล้วเราเลงเลือดกลางสมรภูมิ
อ่า
ดาบอยู่คนอยู่
ครับ
ดาบหลุดคนตาย
คนตาย อ่า
นี่คือความเสียสละของบรรพบุรุษทุกท่านเคยนึกถึงไหมครับ
อืม
ท่านถือเฉย10 นาทีท่านยังว่าเมื่อย
ใช่
แต่เขาถือ10 นาทีเขายื่นความตายให้กับศัตรู
อืม
เพื่อแผ่นดินที่เรายืน
อืม
อยู่
อืม
แล้ว พระองค์ท่านของเรา
ครับ
ต้อง อยู่บนหลังช้างหลังม้า
ตลอดเวลา
ตลอดเวลา ทุกท่านรู้ไหมครับก่อนครองราชย์15 ปี รบ บนหลังช้างหลังม้า15 ปี น้องออสว่าจะมีคนตายเท่าไหร่
นี่นะครับ นักแสดงกิติมศักดิ์นะครับ
โอ้
พี่วุฒิชัย
เยอะครับเยอะทอดท่านไปหลายทัพมาก
พี่วุฒิ
ไป ปีหนึ่งก็หลายครั้งด้วยเหมือนกัน
เอาแค่ครั้งแรกนะเอาแค่ครั้งแรกที่เห็นเลย
รับบทนิวัฒน์รับบทอะไร
ครับ
ที่เรา
นันทบุรี
ดูในตำนานสมเด็จพระนเรศวร
พม่าเหรอ
อ่าครับเป็นภาพขึ้นมาเลย
โอเค
เป็นภาพ
แล้วน้องแต่งตัวอะไรมา
แม่ตีเมืองคัง
น้องตอนนี้ลำถวายชุดถวาย
ไม่ชุดนี้เขาเรียกชุดอะไรครับ
อายุ10 กว่าพรรษา
ใช่ใช่ครับใช่
ชุดกินรีมั้ง
ฮะ
มีคนแค่ 1,500
ฮะ
อ่าที่ไปตีเมืองคัง
หลาไลหลาไล
เฮ้ยหิเสียงสั้นนะเว้ย
ก็คิดว่า
หิลาไล
น่าจะกี่ศพ
หิลาไลนะครับนี่
โอ้โห
วันนี้
แต่ไปคิดว่า
ทางช่องโชคดีนะครับได้มาเจอของแสดงนะครับ
ตีครั้งแรก นั่นแค่น้ำจิ้ม
อ่
นี่นะครับ
ลบความว่าจริงๆดีกว่า
า โอ้ใช่
ดูในหนัง บอกว่ายิงสุรกมาตายนั่นจะลบ แล้วตลอด15 ปี
ครับ
ผมถามว่าทุกท่านเคยนึกถึง
เฮ้ย
วีรกรรมของบรรพบุรุษและสถาบันพระมหากษัตริย์ไหม
น้องเข้ามาตรงกลางเลย เนี่ยสนม นี่สนมนี่สนม
อืม เพราะนอกจากที่ท่านจะรบเนี่ยท่านยังต้องป้องกันไปด้วยในเวลาเดียวกันคือนอกจากรุกแล้วยังต้องป้องกันด้วย
สิ่งที่สมเด็จพระนเรศ
ขอบคุณครับ
ในสมัยพระองค์ท่าน
ครับ
มีสิ่งหนึ่ง ถ้าเราดูหนังแล้วก็บอกว่าเอ้ยจริงหรือเปล่าวะ
คืออะไรครับ
เอ้ยจริงหรือเปล่านะ
ครับ
หรือว่า imagine
อ่ะ
ตายไม่ตาย
สมเด็จท่านถือออกหน้าเสมอ
อ่า
ต้องเป็นผู้นำทัพเสมอทุกครั้ง
เรื่องนี้ไม่ตาย
ในสมัยโบราณนะครับ
ครับ
พระมหากษัตริย์เท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ ยืนหน้าได้ไม่มีใครมีสิทธิ์
และท่านก็จะออกหน้าจริงๆด้วย
ทุกครั้ง
ท่านด็อกเตอร์สุเกียรติ
มีสิ่งหนึ่งนะน้องออส
ครับ
มาฝั่งนี้มา
ปัจจุบันนี้ต้องคิด
นี่ด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ความคิด กับสิ่งที่คิด
ครับ
เหมือนกันไหม
นี่นะครับระหว่างฟังไปแล้วครับก็
ความคิดกับสิ่งที่คิด
ชมภาพสวยๆงามๆนะครับ
มันจะไม่เหมือนกันนะครับ บ่อยครั้งที่จะไม่เหมือนกัน
และถ้าคิดผิดสิ่งที่คิดจะถูกไหม
ถ้าคิดผิด
โอ้ย
สิ่งที่คิด
นี่ผู้กำกับผู้กำกับ
ไม่ถูกครับ
เอาเปรียบเสมือนเป็นการตัดผม
นี่
ครับ
คนจะตัดผมทรงเดียวกันจะหล่อเหมือนกันไหม
นี่นะครับผู้กำกับนะครับ
ไม่เหมือนกัน
ผู้กำกับ
ท่านนั่นคือความคิดของช่างจะต้องออกแบบให้เข้ากับใบหน้า
ใช่แล้วครับ
แล้วจะตัดออกมาด้วยฝีมือให้เข้ากันนั้นแล้วก็จะหล่อและสวย
อ่ะ ใช่
สมเด็จพระนเรศวรนั้น ความคิดของพระองค์ท่าน ที่เราต้องมีวันนี้เพราะว่าในความคิดของพระองค์ท่าน
โอเคครับ
คือต้องการให้คนไทย เป็นไทยไม่เป็นทาสใคร
อืม
ความคิดของพระองค์ท่าน มีอย่างเดียวนะออส
ครับ
ต้องเป็นไทยไม่เป็นทาสใคร
เท่านั้น
เท่านั้นดังนั้นพอมีความคิดนี้สิ่งที่ท่านคิดตามมาคือทำอะไรรู้ไหม
ครับ
สร้างนักรบหนุ่มๆที่เป็นทหารเอก
อ่า
ที่ยืนอยู่หน้าพระองค์ท่าน
ครับ พระศรีธมรรัตน์
พระศรีธรรมรัตน์พระชัยบุรีพระราชบดูอยู่ด้านหลังมีทหารเอก
พระชัยบุรี ครับ อ่า
คนที่เป็นทหารเอกพระองค์ท่านได้ต้องฝึก วันละไม่ต่ำกับ 5-6 ชั่วโมงฝึกอาวุธ ฝึกการให้ความตาย ให้คล่องแคล่ว
อืม
ถามว่าวันนี้เราเห็นคนถืออาวุธเราคิดว่าเอ้ยมันก็แก่แสดง
อืม
แต่วันนี้ถ้าไปถามนักรบที่ยืนอยู่ หน้าพระพักตร์
ครับ
เขายืนถืออาวุธ เขายื่นความตายให้กับอริราชศัตรู
อืม
ตัวเขาพร้อมจะตาย ท่านล่ะครับ พร้อมจะทำหน้าที่รักษาบ้านเมืองไหม ทำไมเราไม่คิดถึงว่า ไม่ใช่ความเป็นพระมหากษัตริย์ว่ายกมาไปเฉยไม่ใช่ แต่พระองค์ท่านมีความคิด ต้องให้ไทยเป็นไทย แผ่นดินนี้ต้องอยู่ให้ลูกหลานไม่ได้อยู่กับพระองค์ท่าน วันที่เราเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง 2112 บุเรงนอง รับพระองค์ท่านไปดูแลแต่คือเป็นตัวประกัน วันนั้นพระองค์ท่านรู้สึกถึงความเป็น เฉลย
อา
ที่มีไก่ต่อหน้าศาลที่เห็นอยู่มากมาย
ครับ
เป็นตำนานว่าพระมหาอุลาตีไก่
ครับ
ท่านเลยพูดกับมหาอุลาว่า อย่าว่าจะตีแค่นี้เลย
อืม
ตีกับบ้านกับเมืองกันไหม
ใช่
นั่นจะหมายความว่าความคิดของพระองค์ท่าน คิดอย่างเดียวต้องให้มีความเป็นไทย
อา
พอความคิดนี้มีท่านจะสร้างความคิดนี้ ฝึกหนุ่มๆฝึกคนรุ่นเดียวกัน
ให้มี mindset เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันก็คือ ไปในทางเดียวกันเป็นนักรบ
ครับ
ท่านสร้างยอดนักรบ
อืม
ให้เกิดขึ้น
อืม
ทุกท่านอาจจะอ่านประวัติศาสตร์ว่าเราเสียกรุงเราเสียอะไร ไม่ใช่แค่ตอนที่หนึ่งนี้ เราถูกกวาดต้อนอาวุธไปหมดนะครับทหารที่อยู่รักษาพระนคร ไม่มีท่านจะไม่มีเลย
อืม
อาวุธถูกเก็บไปหมด
อ๋อคือตั้งแต่ตอนแรกเราก็ไม่มีอาวุธแล้ว
เราไม่มีอาวุธแล้วเราต้องแอบทำแอบอะไร ซุ่มซ่อนอยู่ที่เมืองพิษณุโลกนี้พระองค์ท่าน ทำคิดและท่านสร้างฝึกนักรบในที่ต่างๆของพิษณุโลก ถ้าเราได้อ่านประวัติศาสตร์มีบางที่ท่านไปฝึกคน แอบฝึกไม่พม่ารู้ และรักเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเนี่ย ความคิดท่านไม่ได้แค่ความคิดอย่างเดียว พระราชอนุชาคือ พระเอกาทศรส ท่านทรงซึมซับเรื่องนี้ ท่านเป็นพี่น้อง
อืม
ของพระองค์ท่านที่มีความคิดอย่างเดียวกัน
ใช่
เป็นกำลังที่เข้มแข็ง ดังนั้น เราต้องมองว่า 343 ปีที่เรายืน เราทำได้อย่างบรรพบุรุษไหม ไปยื่นความตายให้ใครได้ไหม
อืม
อาวุธโบราณที่เราเห็น เราเคยร่ำเรียนกันไหมแต่ละท่านถามตัวเอง ไม่เคยเรียน ญี่ปุ่นมีเทควันโด เรียนไปจากเกาหลีแต่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขามีคาราเต้เขามียูโด
อืม อืม
มีเคนโด
อืม
มีซามูไรเขารักษาแล้วก็ดูแลอย่างดี
อืม
ผมถามวันนี้ เราดูแลกระบี่กระบองยังไง
เราไม่ได้สืบผ่านไปเท่าไหร่เลย
น้องออส เราไม่ได้สนใจเราบอกว่าหม่อมช้างสมัยนี้ใช้ปืนยิง
อ่า
โอนี้พกโบราณ
อ่า
คำถาม ทุกท่านนะครับท่านเข้าไปที่สาธารณะพกปืนไปได้ไหม
ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจะทำยังไง
อ่า จะป้องกันตัวเองยังไง
ยังไงนี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวท่าน
อืม
อาวุธโบราณคือแขนขา
ครับ
ของสั้นของยาว
อ่า
นั่นเดียวกัน
อ่า
มวยไทยทีนี้เป็นไง
แค่เป็นสิ่งที่ชมผ่านทางสื่อต่างๆเท่านั้น
ทำไมเราไม่ดูแลกัน
ใช่
เป็นศิลปะเหมือนเคนโด
ไม่ได้สืบทอดไม่ได้ศึกษาไม่ได้มีการเรียนรู้ในสถานศึกษาต่าง
เหมือนคาราเต้เหมือนยูโด ใช่ ทำไม ความคิดของผู้บริหารบ้านเมือง
ๆอืม
ไม่เจริญรอยตามพระองค์ท่านว่า ทำไมความคิดของพระองค์ท่าน สร้างแผ่นดินไทย
อืม
ตลอดพระชนชีพ15 ปี
ครับ
หามีความสะดวกสบายนอนกลางดินกินกลางทราย
อืม
ไม่มีทรายประเทศไทยก็เดินกลางหญ้าอยู่ในป่า
อืม
ถามว่า เคยนึกถึงไหม
อืม
เราเคยมองมุมนี้ของพระองค์ท่านไหม
ไม่
ท่านชนช้าง น้องออสเห็นไหมชนช้างเพราะอะไร เพราะ ไม่อยากให้เราเป็นทาส
ใช่
วันนั้นพระมหาอุปราชยกทัพมาท่านยกกองหน้าไป
ครับ
แล้วไปเจอที่สุพรรณ
ใช่
แล้วก็เลยปะทะโดยอัศจรรย์
อืม
หลงเข้าไปในกองทัพ แต่ด้วยปฏิภาณไหวพริบท่านคือเอาชนะได้ ถ้าวันนั้นพระมหาอุปราชนะครับจับท่าน เราวันนี้ไม่มีเอกราชวันนี้ทุกท่านเบงกะลาบาหมดแล้ว
<laughs> จริงจริงครับจริงจริงเลย
ไม่ ได้สวัสดีนะน้องออส
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตอนนั้นเราก็เจอหน้ากันเมงกะลาบา
มีกระบากันเลย อืม
วันนี้ถึงบอกว่าทุกท่านที่มา ผมขอเรียนนะครับว่า เป็นความรู้สึกของความมี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต้องขอขอบคุณท่านทุกคนว่า มีความสำนึกในพระมหากรุณาพระองค์ท่าน สิ่งนี้เราเรียกว่าความกตัญญู
ครับผม
ความกตัญญูกตเวทิดาเนี่ยหายาก
จริงครับ แต่สำคัญมาก
สำคัญมากงั้นทุกท่านที่มาอยู่ในที่นี้ ทุกท่านมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และกตัญญูต่อพระองค์ท่าน
อืม
ท่านมานึกถึงพระองค์ท่านในวันนี้ ท่านก็ถือว่าได้ทำสิ่งที่ท่านชื่นใจ เพราะว่าความเหนื่อยยากของพระองค์ท่าน
สีแดง
เหนื่อยยากอยู่กลางป่า
อืม
เหนื่อยยากอยู่ท่ามกลางสัตว์ร้ายเหนื่อยยากท่ามกลางโรคไข้
อืม อืม
มาลาเรีย
อืม
สมัยนั้นมาลาเรียดุมาก
อืม
ดังนั้น เรามาอยู่ตรงนี้ เราน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ ให้มีแผ่นดินไทยวันนี้ ใครก็ตามที่ไม่ได้นึกถึงบุญคุณของสถาบัน
ครับ
พระมหากษัตริย์
อืม
ท่านต้องถามกลับไป ท่านกล้ายืนดาบความตายให้ไหม
อืม
ท่านกล้าไหม
คำถามนี้เลย
คำถามนี้เลยอีกอย่างหนึ่งต้องบอกเดี๋ยวไม่พูดไม่ได้
ครับ
ต้องถามว่า วันนี้ความคิดของท่าน คิดกตัญญูต่อแผ่นดินอย่างไร
อืม
และท่านทำอย่างไรกับความคิดนั้น
อืม
ท่านโกงกินบินเบื้องสูง ทำลายคอร์รัปชันหรือเปล่า
อืม
ถ้าท่านทำอย่างเหล่านี้ท่านกำลังมีความคิดที่ไม่น่ารัก
อืม
ถูกไหม
โกงกินคอร์รัปชัน
ใช่ ท่านกำลังไม่น่ารัก
อืม
เพราะสิ่งที่ท่านทำนั้นมันขัดต่อความดี
ครับ
วันนี้ยืนบน
แผ่นดิน
แผ่นดินที่มีคนตาย
อืม
น้องออสพี่บอกถามว่า เวลาเขาถูกอาวุธตายเขาจะนอนหงายหรือนอนคว่ำ
อืม
ตอบแล้วตอบไม่ผิดไม่ถูกแล้วเราคิดในใจ ท่านโดนถามโดนหอก
งั้นขออนุญาตถามกับผู้ที่มาชมทุกท่านด้วยนะครับคิดว่าคนที่ถูกฟันถูกดาบถูกมีดเนี่ยจะถ้าตายแล้วจะนอนหงายหรือนอนคว่ำครับตอบนะครับ1 2 3ครับ คว่ำเป็นส่วนใหญ่ครับนี่หงายมา 1% คว่ำ 88.25%
อ้าวน้องออส
ครับ
พี่ชายจะบอกไม่มีถูกไม่มีผิด
อ่ะ
แต่เขานอนหงายหรือนอนคว่ำถ้าคนไหนนอนคว่ำเขาบอกว่าเขาจะขอดูแลแผ่นดิน
อ่า
แต่คนที่นอนหงายคนที่นอนหงาย
ยังหวงแหนแผ่นดิน ครับ
เขาบอกกูไม่กลัวตายเว้ย
อ่า
ถามว่าท่านจะนอนหงายหรือนอนคว่ำ
อืมถ้าสู้ต่อก็นอนหงายไปจนวันสุดท้ายเลย
ถูก
แต่ถ้ารู้สึกว่าทำที่สุดละถึงที่สุดละ ขอหวงแหนแผ่นดินนี้ไว้ก็คือตายด้วยนอนคว่ำไป
นั่นเรื่องหมายคือเขาเสียสละ
ใช่ใช่
ทุกท่านเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนทั้งนั้นถึงมาอยู่วันนี้
ครับผม
ไม่ว่าท่านจะนอนหงายหรือนอนคว่ำ ท่านก็หวงแหนแผ่นดิน
อืม
ท่านก็รักษาแผ่นดิน ตบมือให้หน่อยดีครับ ตบมือให้ตัวเองแล้วท่านได้รู้สึกว่า เราเป็นหนี้บุญคุณแผ่นดินกันทุกคน
ใช่ครับ
นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือพระนเรศของเรา มีวันนี้343ไม่ใช่หวยนะ
343แต่ก็เลขสวยเหมือนกันนะครับพี่หม่อมช้าง
มันไม่ใช่หวย
443 ปีวันนี้
343 ปี
ครับ
ถ้าถอดรหัส343หมายความว่าอ้าว
4 5 6 7 8 9 10 10เลข10
ยืนยง เห็นยังยืนยงนี่คือที่น้องออสบอกแต่ถ้าแยกส่วนนะครับ 3หมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์4หมายถึงอะไร
ครับ ครับ ภาคหรือเปล่าครับ
4หมายถึงเกิดแก่เจ็บตาย
สัจธรรมของชีวิต
ใช่3หลังหมายถึงอะไร
นอกจากการตีเลขตอนนี้ผมนึกอะไรไม่ออกแล้วครับ สามสุดท้ายครับอันนี้เป็นเลขเด็ดเลยทุกคนตั้งใจมาก
นะ ลองฟังดูนะครับ
ครับผม สามตัวแรกนี่คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สี่นี่คือเกิดแก่เจ็บตายสามสุดท้ายครับ
สามสุดท้าย
ครับ
สามสุดท้ายท่านต้องจำไว้
ครับ
จงรักภักดี
โอ้โห และนี่คือพี่หม่อมช้างของเราในวันนี้พี่หม่อมช้างครับสุดท้ายผมเมื่อกี้มีเสียงกระซิบมาบอกว่าถ้าอยากจะติดตามพี่หม่อมช้างเนี่ยอยากจะฟังเรื่องราวต่างๆเนี่ยสามารถติดตามในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้ผมก็ออกใน YouTube แล้วก็ไปบรรยายทั่วประเทศนะครับ
ทั่วโลกเลยดีกว่าไหมฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้นใจเย็นๆ
ครับผม
เพราะว่า YouTube ไปทั่วอยู่แล้ว
อ๋อครับ
แต่ว่าอยากให้ดูนิดนึงและก็อยากฝากไว้นิดนึงว่า ช่วยมีความคิดเหมือนสมเด็จท่านคิด
อืม
เรียกว่าตามรอยเบื้องยุคลบาท
อืม
ความคิดของท่านคือ ทำทุกอย่างเพื่อบ้านเมือง ทำทุกอย่างเพื่อแผ่นดิน
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อประชาชน เราขอเอาความคิดนี้ น้อมรำลึกใส่เกล้าใส่กระหม่อม
ครับ
และขอให้มีความคิดตามนั้น รูปแบบจะออกมาดี พี่ถามน้องออสมาว่า
ครับ
สมเด็จวันที่ท่านสิ้นพระชนม์ ท่านมีรับสั่งอะไรยังไง
ให้บุกไปต่ออย่าหยุด
นั่นหมายความว่าความคิดขององค์ท่านจนสิ้นพระชนม์คือ รักษา
ชาติไว้
ทุกคนนะครับน้อมรำลึกพระองค์ท่านและความกตัญญูที่ท่านมีต่อบ้านเมืองและต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์โดยเฉพาะสมเด็จพระนเรศที่อยู่สถิตที่พิษณุโลกนี้ จะเป็นความเจริญรุ่งเรืองของท่านและครอบครัวสืบไปและเป็นความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองสืบไปครับ
ขอบพระคุณมากครับผมยังได้ให้กับพี่หม่อมช้างครับขอบพระคุณครับพี่หม่อมช้างหม่อมหลวงการตะพงศ์วรวุฒินะครับผม
ยินดีครับ